ฟองดู เอาฟองดูทำอะไร เอาฟองดูทำอะไรอ่ะฮะ ทำอะไรอ่ะ อยู่แต่ข้างบนเหรอลูก ฟองดู เดี๋ยวดื้ออ่ะดื้อจะโดนนะ นั่งลงนั่ง นั่ง นั่ง นั่งคอยนั่งเร็วๆ เห็นไหม อย่านะ ฟองนม แอะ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  ฟองดูคืออะไรเนี่ย ออกมา ออกมาเร็วเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ฟองนมทำน้องให้ดี อย่าเล่นน้องแรง น้องอ้วนนะเห็นไหมเนี่ยฟองนมไม่กินข้าวเนี่ย แอ น้องอยู่ไหนเนี่ย ฟองดู ฟองดูวันนี้เร็ว ฟองดูเอาฟองดูฟองนม ฟองนม น้องเหนื่อยแล้ว